สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึก กับผมทนง ขันทองประจำวันพุธ ที่ เก้า กรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าจะว่าไปแล้วโดนัลด์ทรัมป์กำลังย้อนกลับไปใช้ลัทธิพาณิชยนิยม หรือ Mercantilism ซึ่งเป็นแนวคิดใน ยุโรประหว่างศตวรรษที่ สิบหก ถึง สิบแปด ในยุคของการสร้างรัฐหรือ Nation State นะครับ มีการขยายตัวของการค้าโลก และ ความรุ่งเรืองของจักรวรรดิ นิยม นำโดยโปรตุเกส สเปน ดัตช์ ฝรั่งเศส อังกฤษนะครับ ซึ่งมหาอำนาจเหล่านี้กำลังแข่งกัน ขยายเครือข่ายการค้าทั่วโลกในเวลานั้น รวมทั้งมีการ ยึดดินแดนของประเทศอาณานิคมเพื่อแย่งชิงทรัพยากรธรรมชาติ ลัทธิ พาณิชยนิยมจะเน้นการส่งออก ลดการนำเข้า เพื่อให้ได้การเกินดุลการค้า จะได้กอบโกยความมั่งคั่ง ซึ่ง ถือว่าทองคำ หรือว่า silver นะครับ หรือว่าเงินนะครับ เป็นความมั่งคั่งที่แท้จริง กวาดเอาทองคำให้เข้าประเทศมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ในขณะเดียวกันทางรัฐจะดำเนิน มาตรการทุกอย่างเพื่อส่งเสริมการส่งออกและกีดกันการค้า เพื่อปกป้อง อุตสาหกรรมหรือว่าการค้าภายในประเทศ นโยบายนี้นะครับหรือว่านโยบายของลัทธิ พาณิชยนิยม เป็นเรื่อง zero sum game หรือว่ามีคนได้ และมีคนเสีย ไม่ใช่เป็นเรื่อง win-win ทั้งคู่นะครับ ลัทธิ พาณิชยนิยมเริ่มเสื่อมลงหลังจาก มีแนวความคิดเรื่องการค้าเสรี รวมทั้งแนวนโยบายที่ว่ารัฐรัฐควรที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยว ใน ระบบการค้าให้น้อยที่สุดหรือ laissez-faire นะครับ ซึ่งได้รับความนิยมมากขึ้นจากผลงานของอดัม สมิธ ผู้เขียนตำราทุนนิยม The Wealth of Nations ในปี หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก อดัม สมิธโต้แย้งว่าการค้าเสรีจะเพิ่มความมั่งคั่ง ให้กับทุกฝ่าย แทนที่จะเน้น การสะสมทองคำ หรือ silver ประเทศต่างๆทั้งหลายควรจะให้ความสำคัญกับการผลิตมากกว่าเพราะว่าการผลิต ก่อให้เกิดกิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจที่ ทั้งผู้ผลิตและก็ผู้ที่ใช้แรงงาน จะได้ประโยชน์ เศรษฐกิจโดยรวม ก็จะได้ประโยชน์นะครับ มีการเติบโตเพราะว่าการผลิตเป็นพื้นฐานของความมั่งคั่งที่แท้จริง นอกจากนี้หากการค้าเสรีจะไปได้ดีรัฐต้องไม่เข้ามามีบทบาทในเศรษฐกิจและการค้า ควรปล่อยให้กลไกตลาด หรือมือที่มองไม่เห็น The Invisible Hand นะครับทำงานของมันเอง ซึ่งจะทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ในระบบเศรษฐกิจ เมื่อเทคโนโลยีการผลิตได้มีการพัฒนาขึ้นทำให้เกิดความเชี่ยวชาญเฉพาะ เช่นประเทศที่ผลิตสิ่งทอ ได้ดี สามารถขายสินค้าให้ประเทศที่ทำเกษตรกรรม หรืออุปกรณ์หรือสินค้าอื่นๆที่ เก่งกว่าได้ จะได้ไม่ต้องพะว้าพะวงกับการแข่งขัน เรื่อง การเกษตรหรือว่าอุปกรณ์อื่นๆหรือสินค้าอื่นๆที่ตัวเองไม่ถนัด การนำเข้า เพื่อการทดแทนจะดีกว่า การค้าเสรีทำให้ผู้บริโภคหรือเศรษฐกิจโดยรวมได้ประโยชน์สูงสุด เรื่องนี้ก็ฟังดูดีนะครับแต่ว่าปล่อยมาการค้าเสรีซึ่ง ดำเนินมาเป็นแนวความคิดนะครับที่ ดำเนินมาเป็นเวลา หลายร้อยปีแล้ว ก็ไม่ได้เสรีจริงเพราะว่าในท้ายที่สุด ประเทศที่เป็นปลาใหญ่ หรือว่าบริษัทที่เป็นปลาใหญ่ จะกินประเทศ ที่เป็นปลาเล็กหรือว่าบริษัทที่เป็นปลาเล็กนะครับจะเกิดการผูกขาดขึ้น เพื่อที่จะไม่ได้มีคู่แข่ง และทำให้มี ผลประกอบการหรือว่าผลกำไรสูงสุด การผูกขาดเงินตราให้เป็นเงินสกุลหลักของโลก เป็นเป้าหมายสูงสุด อีกอย่างหนึ่งนะครับในระบบการค้าหรือว่าเศรษฐกิจระหว่างประเทศ เพราะว่า เมื่อใดก็ตามนะครับที่ประเทศใดสามารถผูกขาดการออกเงินตราได้ เช่นสเปน ผูกขาด เงินตรา ซึ่งเป็นเงินสกุลหลักของโลกเงินเปโซ ฝรั่งเศสมีเงินฟรัง อังกฤษมีเงินปอนด์นะครับทำให้ มีอำนาจซื้อเหนือกว่าคู่แข่งอื่นๆเพราะว่าเงินสกุลหลักจะเป็นสื่อกลางของการทุกการทำธุรกรรมการค้า และการเงินส่วนใหญ่ทั้งหมด ของโลก ซึ่ง การเพิ่มปริมาณเงินสกุลหลักเข้าระบบเท่าไหร่ก็ได้เนี่ยอยู่ในอำนาจของประเทศผู้ออกเงินตรานั้นนะครับตราบเท่าที่เศรษฐกิจและการค้า และแสนยานุภาพ เป็นอำนาจการต่อรองที่รองรับ ของประเทศผู้ออก เมื่อสเปน ดัตช์ฝรั่งเศสอังกฤษ เสื่อมถอยอำนาจลง สหรัฐอเมริกานะครับก็ก้าวขึ้นมา เสียบแทน หลังสงครามโลกครั้งที่สอง และหลังสงครามเย็นนะครับสิ้นสุดลงในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ทุนนิยมโลก พัฒนามาถึงจุดสูงสุดผ่านโลกาภิวัตน์ การค้าเสรี และการมีเงินดอลลาร์เป็นเงินสกุลหลักของโลก โดยสหรัฐอเมริกานะครับกลายเป็นโมเดล ของประเทศที่ประสบความสำเร็จ อย่างไรก็ตามสหรัฐเริ่มมีปัญหาก่อนหน้านี้แล้วคือในปี หนึ่งเก้าหกแปด ที่เริ่มมีการขาดดุลการค้านะครับเป็นการครั้งแรก และการขาดดุลการคลัง ที่ตามมาเนื่องจากว่าสหรัฐอเมริกาเข้าสู่ สงครามเวียดนามที่ต้องมีการใช้จ่ายมากในขณะเดียวกัน เรื่องของการ ใช้เงินงบประมาณ เพื่อจะสนับสนุนรัฐสวัสดิการนะครับ ทำให้มีภาระทางด้านการคลังการคลัง ต่อมามีการติดลบนะครับแต่ว่าเนื่องจากดอลลาร์เป็นเงินสกุลหลักของโลกสหรัฐอเมริกาจึงสามารถก่อหนี้ผ่านการออกพันธบัตรได้เพื่อการ บริโภคที่เกินตัว ในขณะที่ประเทศต่างๆมุ่งเน้นการส่งออก เพื่อที่จะ ได้เงินดอลลาร์หรือว่าสะสมความมั่งคั่งในรูปของดอลลาร์ เมื่อได้ดอลลาร์แล้วก็นำดอลลาร์นั้นไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ หลังจากที่ประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันยกเลิกระบบมาตรฐานทองคำในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ดอลลาร์กลายเป็นเงินกระดาษเปล่าๆนะครับหรือว่าเงิน fiat แต่ชาวโลกก็ต้องยอมรับเงิน fiat นั้นเพราะว่าแสนยานุภาพ ทางทหารของเพนตากอนหนุนหลังอยู่ ไม่ให้ประเทศใดๆออกจากระบบ ดอลลาร์ แนวความคิดเรื่องการสะสมความมั่งคั่งจะมีการเปลี่ยนตามยุคสมัย จากที่เคยเป็นทองคำหรือ silver ในยุค พาณิชยนิยม มาเป็นการผลิตและการค้าในยุค ทฤษฎีเศรษฐศาสตร์คลาสสิกของอดัมสมิธ ตอนนี้ความมั่งคั่งกลายเป็นดอลลาร์กระดาษซึ่งเป็นหนี้ล้วนๆนะครับ เมื่อสร้างความมั่งคั่งผ่านการสร้างหนี้ดอลลาร์กระดาษได้สหรัฐอเมริกา จึงหันเห ออกจากระบบการผลิตและเป็นเน้นเรื่องการเงินแทนหรือ financialization เริ่มต้นสมัยประธานาธิบดีบิลคลินตันในยุค หนึ่ง เก้าเก้าศูนย์ ระบบการผลิตของสหรัฐมีการย้ายฐานไปยังต่างประเทศ เพื่อลดต้นทุนนะครับ และเพื่อผลิตส่งสินค้ากลับมายังมาขายในตลาดสหรัฐ ทำให้สหรัฐอเมริกายิ่งมีการ ขาดดุลการค้าที่รุนแรงมากขึ้น ในขณะที่เยอรมนีญี่ปุ่นเกาหลีใต้ ไต้หวัน อาเซียน จีนรวมทั้งประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นประเทศที่เน้นการ ส่งออก ก็ได้อานิสงส์นะครับจากการย้ายฐานผลิตของสหรัฐหรือว่าย้ายการย้ายฐานผลิต ของบริษัทข้ามชาติ เพื่อใช้ฐานผลิต ของ ประเทศที่กำลังพัฒนาเหล่านี้ ในการ ส่งออก ทำให้เศรษฐกิจมีการขยายตัวนะครับผ่านดีมานด์รวมที่สหรัฐอเมริกาเป็นผู้ซื้อรายใหญ่ที่สุด สหรัฐอเมริกามีการพิมพ์เงินกระดาษออกมาไม่อั้นเพื่อการบริโภคที่ไม่อั้นนะครับ ในขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกาก็กลายเป็นศูนย์กลางของความมั่งคั่งของโลก ผ่านตลาดเงิน ตลาดทุน โดยตั้งอยู่บนฐานของดอลลาร์กระดาษ ที่ใน แง่ของสารัถะแล้วหามีค่าไม่ และไม่มีฐานผลิตระบบ supply chain รองรับเลย อย่างที่เราทราบกันดีนะครับ ไม่มีระบบใดที่มนุษย์สร้างขึ้นมามีความยั่งยืน สหรัฐอเมริกากำลังเข้าสู่ช่วง ยุคขาลง จากการบริโภคที่เกินตัวการค้าการขาดดุลการค้า ที่เรื้อรังและการก่อหนี้ ทางการคลังที่ท่วมท้น ทำให้ประเทศต่างๆทั้งหลายนำโดยจีน ต้องการผละออกจากระบบดอลลาร์กระดาษนะครับ เพราะว่าทุกคนก็มองเห็นว่าต่อไป จะนำไปสู่ภาวะเงินเฟ้อแบบ hyperinflation เนื่องจากสหรัฐอเมริกาไม่มีปัญญาจ่ายหนี้ต้องออกบอนด์ หรือเพิ่มปริมาณเงินเข้าไปในระบบเรื่อยๆเพื่อจ่ายหนี้อย่างเดียว ค่าเงินดอลลาร์ก็จะเสื่อมลง ตั้งแต่ต้นปีมาถึงตอนนี้ค่าเงินดอลลาร์ใน ดัชนี Dollar Index นะครับ อ่อนค่าลงไปแล้ว สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ การ ส่งออกเพื่อสะสมดอลลาร์กำลังกลายเป็นเรื่องตกยุค เพราะว่ายิ่งมีดอลลาร์มาก ยิ่งจะจนลง เพราะว่าเราต้องแลกเอาทรัพยากร แรงงานนะครับเพื่อที่จะผลิตสินค้า เพื่อจะขายเพื่อได้ดอลลาร์กระดาษออกมาโดยที่อนาคตของดอลลาร์กระดาษนั้น จะมีการเสื่อมค่า ลงนะครับ ทำให้ตอนนี้เราเริ่มเห็นความมั่งคั่ง กำลังย้อนยุคกลับไปสู่ ยุคพาณิชย์นิยมคือทองคำหรือ silver จะ มา แทน ความมั่งคั่งในรูปแบบของเงินกระดาษนะครับ ทองคำหรือ silver จะกลายเป็นความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ใช่ดอลลาร์กระดาษอีกต่อไป การที่ราคาทองคำพุ่งสูงขึ้น อย่างมีนัยสำคัญตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง โดยเฉพาะนะครับ นำโดยการซื้อทองคำหรือว่าการตุนทองคำของธนาคารกลางต่างๆธนาคารกลางประเทศต่างๆทั้งหลายมีการทิ้งดอลลาร์นะครับมีการขายดอลลาร์ออกไป และนำดอลลาร์นั้นไปซื้อ ทองคำแทน โดยเอาทองคำนั้นมาเก็บในทุนสำรอง ระหว่าง ประเทศ การ เปลี่ยนรูปแบบ ของการ ยึดถือเรื่องของความมั่งคั่ง จากดอลลาร์กระดาษและทองคำ จะยังคงเดินหน้า ต่อไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่ม บริกส์ ซึ่งเพิ่งจะเสร็จสิ้นการประชุม ซัมมิตที่กรุงริโอเดจาเนโรนะครับประเทศบราซิล สดๆร้อนๆนะครับ เมื่อช่วง ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมามีนโยบายที่จะออกจากระบบดอลลาร์ ไม่ต้องการจะอยู่ภายใต้โครงสร้างระบบการเงินโลกนำโดยดอลลาร์และต้องการนะครับ ที่จะเพิ่มบทบาทของทองคำ ใน เรื่องของ ระบบเงินตรานะครับ ต่อไป หน้าที่ใช้ทองคำ เพื่อจะหนุนหลังค่าเงิน ของตัวเอง หรือว่าประเทศสมาชิกนะครับจะเพิ่ม การใช้เงินสกุลท้องถิ่น ในการค้าขายกันเองทำธุรกรรมทางด้านการเงินผ่านแพลตฟอร์มระบบชำระเงินหรือว่าระบบ Payment ของตัวเองที่เป็นอิสระจากระบบ Payment หรือว่าระบบชำระเงินของทางด้านสหรัฐอเมริกา สรุปแล้ว โลกเรากำลัง เข้าสู่ ยุค เปลี่ยนผ่าน สหรัฐอเมริกานะครับจะไม่สามารถก่อหนี้เพื่อการบริโภคและการขาดดุล ได้เหมือนในอดีตเพราะว่าหนี้สูงเกินไป ทำให้ความเชื่อมั่นในการถือครองดอลลาร์ในฐานะความมั่งคั่งลดถอยลงไปด้วยทรัมป์เองจึงก่อสงครามภาษีเพื่อย้อนยุคกลับไปหา ลัทธิ พาณิชย์นิยมนะครับเพื่อการฟื้นฟูภายในประเทศและมีการ กีดกันนะครับ การส่งออกของ ประเทศต่างๆโดยโชว์ฟอร์มเบ่งกล้ามว่าสหรัฐอเมริกายังคงยิ่งใหญ่ ทั้งๆที่ กำลังถังแตกนะครับ แต่จีนรัสเซียและกลุ่มบริกส์กำลังรวมตัวกันเพื่อท้าทาย Madman Theory นะครับหรือว่าทฤษฎีคนบ้าของทรัมป์ ที่ใช้กำลังกำแพงภาษีเพื่อกดดันประเทศต่างๆทั้งหลายให้อยู่ใน ระบบดอลลาร์ต่อไป รวมทั้งเพื่อจะสกัดจีนและกลุ่มบริกส์ ไม่ให้ผงาดขึ้นมาแทนด้วยระบบพหุนิยม ที่วินวินกัน ทุกฝ่าย เมื่อสถานการณ์ชี้ชัดออกมาเช่นนี้นะครับโดยที่ประเทศไทยโดนกำแพงภาษีทรัมป์ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ หลังจากมีความพยายาม การเจรจานะครับระหว่างไทยกับฝ่าย สหรัฐอเมริกาแต่ว่าก็ไม่ได้ผลนะครับทรัมป์เองกำหนด กำแพงภาษีสำหรับประเทศไทย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันที่ สอง เมษายนแต่หลังจากนั้นไม่ถึงอาทิตย์นะครับ ก็ลดลงมาเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ และผ่อนคลาย นะครับมาตรการ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี้ไปเป็นเวลา เก้าสิบ วัน จนถึงวันที่ เก้า กรกฎาคมนะครับในช่วงนั้นใช้กำแพงภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทรัมป์ได้มีการประกาศนะครับเมื่อวานเอ่อ เมื่อวันก่อน ว่า จะเก็บภาษี สินค้าส่งออกของไทยที่อัตรา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ และจะเริ่มต้นวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ระหว่างนี้อาจจะมีการเจรจากันถ้าหากว่าสหรัฐอเมริกาไม่พอใจอัตราภาษีนี้อาจจะเพิ่มก็ได้ หรือว่าจะลดก็ได้นะครับประเทศในอาเซียนต่างก็เจอกำแพงภาษี ในระดับสูงนะครับเนื่องจากว่าทรัมป์เองเล็งเป้าไปที่จีนและต้องการประเทศต่างๆทั้งหลาย ให้ เลิกคบค้าสมาคมกับจีนโดยเฉพาะยิ่งเรื่องความมั่นคงนะครับเรื่องทางด้าน การทหารมิฉะนั้นเองจะต้องเจอกำแพง ภาษี ตอนนี้คงไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับสำหรับประเทศไทย เพราะว่าการอยู่ในระบบดอลลาร์ต่อไปเรื่อยๆจะทำให้ประเทศไทยเสียเปรียบ เพราะว่าจะถูกสหรัฐอเมริกากดดันแบบนี้ไปเรื่อยๆและจะสูญเสียความมั่งคั่งลงไปถ้าหากว่ายังคงอยู่ในระบบดอลลาร์ เพราะว่าไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ตามทรัมป์ก็คงจะไม่พอใจ เนื่องจากว่าทรัมป์ต้องการนะครับที่จะล้มระบบการค้า โลกในปัจจุบัน เพราะว่าทางสหรัฐอเมริกาก็กำลัง มีปัญหาในเรื่อง หนี้ของตัวเองนะครับถ้าหากว่าล้มระบบการค้าโลกปัจจุบัน จะได้ไปอยู่นำไปอยู่การไปสู่การ รีเซ็ตนะครับ ทางด้านการเงินอาจจะเบี้ยวหนี้นะครับ หรือว่าอาจจะออกเงินตราใหม่ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ มาดูรายงาน แต่ว่าทำไมโดนัลด์ทรัมป์จึงกลัวบริกส์มากนักนะครับ นิกมาตินเผยแพร่บทวิเคราะห์ Why is Donald Trump so afraid of บริกส์ นะครับ ในสื่อ ดี ดับเบิลยู นะครับสะท้อนมุมมองเกี่ยวกับ บริกส์ ไว้ว่า ทางทรัมป์ ได้ให้คำมั่นว่าจะเก็บภาษีสูงขึ้นสำหรับประเทศสมาชิก บริกส์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในกรณีที่มีการดำเนินนโยบายที่ขัดผลประโยชน์ของทางด้านสหรัฐอเมริกา ทรัมป์กำลังเพิ่มนะครับแรงกดดัน ต่อกลุ่มประเทศ บริกส์ ที่ มีอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว กลุ่ม บริกส์ นี้ก็ประกอบด้วยบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน เซาท์แอฟริกา นะครับ เป็นเสาหลัก และต่อมาก็มีการเชิญ ซาอุดิอาระเบีย ยู เอ อี อิหร่าน อียิปต์ เอธิโอเปีย นะครับ เข้าร่วมอีกด้วย ประเทศไทย เวียดนาม มาเลเซียก็ได้เข้าร่วมในฐานะ พันธมิตรนะครับ แต่อินโดนีเซียนะครับ เพิ่งได้รับเป็นสมาชิกอย่างเต็มรูปแบบ กลุ่มนี้นะครับ กลุ่ม บริกส์ นี้ ถ้าพูดถึง ประชากรแล้วนะครับ มี มากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกนะครับ ใน จี ดี พี ด้าน จี ดี พี ก็ประมาณครึ่งๆเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นต่อไปจะมีอำนาจการต่อรองสูง ถ้าหากว่ากลุ่ม บริกส์ นี้เลิกใช้ดอลลาร์ ก็จะทำให้ดอลลาร์สหรัฐ ยิ่งจะมีความ เสี่ยงเพิ่มมากยิ่งขึ้นจากการขายดอลลาร์ ออกไป หากดอลลาร์ถูกขายมากๆ ก็จะสร้างแรงกดดัน สำหรับ อัตรา ดอกเบี้ยของทางด้านสหรัฐ ที่อาจจะลดไม่ได้ง่ายๆนะครับ ในขณะที่สหรัฐอเมริกา ยังคงมีความจำเป็น ที่จะต้องออก พันธบัตร หรือว่าตราสารหนี้นะครับ เพื่อที่จะมารีไฟแนนซ์หนี้เก่า ทาง สหรัฐอเมริกา มองว่ากลุ่ม บริกส์ นะครับ เป็นภัยคุกคาม ต่ออำนาจทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ผู้นำ บริกส์ ที่ประชุมกันที่เมืองริโอ เดจาเนโรนะครับ สำหรับการประชุมประจำปี ทรัมป์ได้ให้คำมั่นในวันอาทิตย์ว่าจะเพิ่มภาษี เติมเข้าไปอีกนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับประเทศใดก็ตามที่ดำเนินนโยบายต่อต้านอเมริกานะครับ ทรัมป์เรียกว่า anti-American policies นะครับ ซึ่ง ก็ยิ่งเป็นการ สร้างแรงกดดันหรือว่าก่อให้เกิดความตึงเครียด มากยิ่งขึ้น ระหว่าง กลุ่ม บริกส์ กับทางด้าน สหรัฐอเมริกา ตลอดทศวรรษที่ผ่านมา บริกส์ ได้ขยายตัว จาก สี่ เป็น สิบ สมาชิกรวมถึงอินโดนีเซีย ซึ่งเข้าร่วมในเดือนมกราคม ซาอุดิอาระเบียถูกระบุว่าเป็นสมาชิก แต่ก็ยังไม่ได้ยืนยันสถานะของกลุ่มนี้นะครับ และยังมี ประเทศที่ถือว่าเป็นพันธมิตรอีก เก้า ประเทศนะครับ รวมทั้ง ประเทศไทย อีกด้วย กลุ่มนี้ ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นทางเลือกของจีนสำหรับ กลุ่มประเทศร่ำรวย จี เจ็ด นะครับก็เท่ากับว่า จี เจ็ด ซึ่งประกอบด้วยสหรัฐอเมริกา แคนาดา อังกฤษ ฝรั่งเศสเยอรมนีอิตาลี และญี่ปุ่น ที่ดูแลระเบียบโลกในปัจจุบันนี้ กลุ่ม บริกส์ เป็นกลุ่ม การรวมตัวของประเทศ เกิดใหม่ ก็ต้องการท้าทาย เพราะว่าไม่ต้องการอยู่ภายใต้ระบอบของกลุ่ม จี เจ็ด อีกต่อไป เอลิเซีย กาเซียเฮเรโรนะครับ กล่าวว่าทรัมป์มีเหตุผลที่จะต้องกังวล นะครับ เอลิเซียนี่เป็นนักวิจัยอาวุโสที่สถาบันคลังสมองเบอร์กิลในกรุงบรัสเซลส์นะครับ ให้สัมภาษณ์กับสื่อ ดี ดับเบิลยู ว่า บริกส์ เป็นกลุ่มที่ต่อต้านโลกตะวันตกอย่างชัดเจน ส่วนหนึ่งของแนวคิดคือการเปลี่ยนแปลงระเบียบโลก รวมทั้งการกระจายความเสี่ยง ออกจาก ดอลลาร์สหรัฐ แม้ว่าตอนนี้ ดอลลาร์สหรัฐยังคงเป็นเงินสกุลหลักที่ ใช้ในเรื่องการค้าระหว่างประเทศ และ เป็น เงินสกุล ที่ถือว่าเป็น reserve นะครับของประเทศต่างๆทั้งหลาย แต่ว่า บริกส์ ก็กำลังเพิ่มความพยายามในการลด การพึ่งพา ดอลลาร์ ผ่านการส่งเสริมการค้าด้วยเงินสกุลท้องถิ่น ในหมู่ ประเทศสมาชิก ทั้งรัสเซียและจีนซึ่งได้รับผลกระทบ จากการคว่ำบาตรและภาษีของตะวันตกกำลังเป็นผู้นำการเคลื่อนไหวที่เรียกว่าการลดบทบาทของดอลลาร์หรือ de-dollarization โดยการชำระ ข้อตกลงด้านพลังงาน ด้วยเงินรูเบิลส์เงินหยวนขณะที่อินเดียได้ชำระค่าน้ำมันรัสเซีย ด้วยเงินรูปี นะครับ ความทะเยอทะยานที่ยิ่งใหญ่กว่านะครับของกลุ่ม บริกส์ ก็คือการสร้าง เงิน สกุลร่วมที่หนุนด้วยทองคำ หรือ Gold Backed Common Currency ซึ่งเรียกว่า The Unit นะครับ ซึ่งยังคงหยุดชะงักอยู่ท่ามกลางความแตกแยก ในระหว่างประเทศสมาชิก บริกส์ นะครับ อินเดีย ซึ่งมีความระมัดระวังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอิทธิพลของจีน มีการปฏิเสธแผนดังกล่าวขณะที่บราซิลซึ่งเป็นเจ้าภาพการประชุมสุดยอดปี สองพันยี่สิบห้า ก็ต้องการให้ความสำคัญกับการค้า ด้วยสกุลเงินท้องถิ่น มากกว่าเงินสกุล รวม ทำให้ อินเดียร่วมกับบราซิลในการสร้าง นะครับแรง หรือว่าอิทธิพลนะครับของกลุ่มบริกส์ซึ่งถูกครอบงำโดยจีนและ รัสเซีย ก็ ยังไม่สามารถเดินหน้ากันได้อย่างเต็มที่ สำหรับ กลุ่มบริกส์นะครับเนื่องจากว่าอินเดีย อาจจะกลายเป็นม้าไม้เมืองทรอย ก็ได้นะครับที่จะทำให้อุดมการณ์ของบริกส์ไม่ไปถึงเป้าหมายสำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดลงพอดีติดตามรายการนี้ได้ทุกวันรวมทั้งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ